ครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในช่วงของรายการ ย้อนยุคเพลงดังฟังเพลงเก่านะครับ สถานีวิทยุกระจายเสียงดอกพยอมเรดิโอครับ ความถี่ 90.00 เมกะเฮิรตซ์ในระบบ FM สเตอริโอมัลติเพล็ก บรรยากาศตอนกลางคืน หลายท่านหลายคนนะ ทำงานมาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากันตลอดวัน ก็คงจะเข้าสู่กรมอุตุนิยมวิทยากันเรียบร้อยแล้วแหละครับ หลับได้หลายตื่นแล้ว บางคน แต่อีกหลายคนหลายๆชีวิตฮะ ก็ยัง ทำการทำงานอย่างขมักเขม้นอยู่ ภาคบังคับ งานไม่เสร็จก็ไม่ได้นอน หลากหลายอาชีพเลยครับ เรียกว่าอดตาหลับขับตานอน เวลาคนอื่นเขาหลับมันเป็นเวลาทำงานของเรา เวลาทำงานของเรา ก็เป็นเวลาคนอื่นเขาหลับ มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ หลายท่านหลายคนก็ ทำงานไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะรปภ.ผู้รักษาความปลอดภัย ดูขโจรผู้ร้ายครับเฝ้าตาม เรียกว่า นั่งยาม ตามห้างสรรพสินค้า บริษัทห้างร้านต่างๆหรือจะเป็นสถานที่ราชการ ก็ได้รายการย้อนยุคเพลงดังฟังเพลงเก่านี่แหละครับ เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจ เป็นเพื่อนยามดึก โศกเศร้าเหงาหงอยรันทดใจก็ฟังรายการนี้ โศกาอาดูรก็ฟังรายการนี้แหละครับ ดีใจก็ฟังรายการนี้ เสียใจ เมียหนี อกหักอกเลิน ผัวถิ่มผัวป๋าผัวปล่อยผัวสั่งผัวล่า ผัวไปมีกิกมีกักก็ฟังรายการนี้ครับเป็นเพื่อนปลอบใจ ก็ถือว่ารายการของเราครับเป็น เพื่อนยามเหงายามเศร้า ยามอ้างว้างว้าเหวเดียวดายครับ นะเราก็จะ ฟังเพลงกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางเพลงฟังแล้วสะกิดเตือนใจ ฟังแล้วมันกินใจมันซึ้ง ทำให้น้ำตาคลอ ทำให้เกิดความเหงาความเศร้าความโศกขึ้นมาทันทีทันใด ก็เป็นได้ครับ ผู้จัดทำรายการเองไม่ได้มีเจตนานะครับ ที่จะ ไปสะกิดแผลใจของท่าน มันเป็นเรื่องของเพลงครับ เพลงบางเพลงมันมีที่มาที่ไป เพลงบางเพลงก็เข้ากับชีวิตของเรา ที่ผ่านมาในอดีตหรือว่าณปัจจุบันครับ บางเพลงมันเหมือนกับว่าเป็นเพลงของเราเป็นชีวิตของเรา เป็นอารมณ์ของเราเป็นส่วนหนึ่งของเราครับ เป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าที่มาที่ไปของเพลงแต่ละเพลงนั้น แต่งมาจากชีวิตจริงบ้าง แต่งมาจากการจินตนาการการเพ้อฝันบ้างอะไรบ้างต่างๆนะฮะ โดยเฉพาะบทเพลงลูกทุ่ง เป็นบทเพลง เรียกว่าเป็นขวัญใจของคนต่อจวของคนต่างจังหวัด ชีวิตชาวไร่ชาวนา อีสาวบ้านนอกไอ้หนุ่ม บ้านนาอย่างนี้ครับ ก็ฟังเพลงลูกทุ่งนะ ทั่วประเทศไทยนี่มี4ภาคครับ ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลาง นะหรือจะเป็นภาคตะวันออกเป็น นะ ภาคตะวันออก ก็ชื่นชมชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนี่แหละครับ ฟังเพลงลูกทุ่งแล้วมันได้อรรถรสมันได้อารมณ์ มันซึ้งตรึงเศร้าซึ้งตรึงใจ เพราะว่าบทเพลงส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของคนบ้านนอกคนต่างจังหวัด นักร้องส่วนมากก็ เป็นลูกชาวไร่ชาวนา เป็นลูกพ่อค้า กรรมกรชาวนาชาวไร่ล่ะครับทางนั้นล่ะครับ ส่วนมากก็จะฐานะไม่ค่อยดี นะครับแต่ก็อาศัยว่าตัวเองนั้นมีพรสวรรค์ ในเรื่องของน้ำเสียง มีพรสวรรค์ในเรื่องของการร้องเพลงครับ นะ ก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้องในระดับแนวหน้า เป็นนักร้องในระดับต้นๆเป็นนักร้องในระดับตำนานในระดับแม่เหล็ก พอที่จะสร้างฝันพอที่จะสร้างตัวเองนั้นให้มีคุณค่ามีราคาในสายตาของสาธารณชนผู้มีเพลงอยู่ในหัวใจ ที่มาที่ไปของนักร้องลูกทุ่งทั้งนั้นล่ะครับ กว่าที่จะมาเป็นดาวในวันนี้นี่ โอ้ไม่ใช่ธรรมดา ต้องสู้ชีวิต เรียกว่าโชคโชนเลย สมัยก่อนนี่เป็นนักร้องลูกทุ่ง เป็นนักร้องลูกทุ่ง เป็นนักร้องในระดับแผ่นเสียงเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดา จะต้องอาศัยใจรักด้วยนะครับ จะต้องมีความชอบเป็นทุนเดิม นะ คนที่ มีพรสวรรค์ในเรื่องของการร้องเพลง บางคนที่ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเลย ใช่ไหมครับ พอจำความได้เราก็ฟังเพลงที่คุณพ่อคุณแม่เขาเปิดวิทยุไว้ คุณพี่เปิดวิทยุไว้ เราก็ฟังไปด้วยร้องเพลงไปด้วย หลายท่านหลายคนก็เป็นอย่างนั้นนะ ผมเองนี่เป็นคนที่มี เพลงอยู่ในหัวใจมาตั้งแต่เรียกว่าจำความได้ร้องเพลงเป็นนะ สมัยที่ผมเป็นเด็กอยู่นั้นนี่เพลง ของพวกดำแดนสุพรรณ พวกเมาเหล้า เมารักพวกรูปไม่หล่อพ่อไม่รวย อะไรพวกนี้ โด่งดังครับหรือจะเป็นสุรพลสมบัติเจริญของปลอมเสียวไส้ นะไวยพจน์เพชรสุพรรณเพลินพรมแดนอะไรพวกนี้ หรือจะเป็นเพลงของ พจน์พนาวันฉันรักคนยิ้มแป้นอะไรพวกนี้ครับเราก็ฟังนะ ฟังทางวิทยุกระจายเสียงบ้างที่โฆษกนักจัดรายการนะสมัยโน้นเขาเปิดครับ หรือฟังตามงานวัดงานวาต่างๆนี่โอ้ถ้าเพลงไหนดังๆเขาก็จะเปิดเป็นประจำ เราก็จะฟังเพลงนั้นแล้วก็ร้องตามไปด้วยจำได้ครับ นั่นหมายถึงว่าคนที่มีเพลงอยู่ในหัวใจ ฉะนั้นเพลงลูกทุ่งต่างๆนี่ในสมัยอดีตครับโอ้ผมร้องได้เยอะเหมือนกัน สมัยเป็นเด็กก็แปลกนะถ้าเพลงไหนชอบครับผมจะต้องร้องให้ได้เลย จะฟังวิทยุครับ ฟังแล้วฟังอีกก็เป็นเด็กนะก็จะจดเพลงตามไปด้วยนะครับ จดแล้วเนี่ยฮะ ก็จะมาร้องให้มันได้เลยครับ จะเป็นเพลงลูกทุ่งจะเป็นเพลงลูกกรุง นะครับพวกเพลงชูลาชูอะไรพวกนี้นะฮะหรือศักดินากับยาจกอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะเธอกับฉันต่างชนชั้นกันแสนไกลเธอสูงศักดิ์ศิวิไลเกิดอยู่ในตระกูลศักดินา แต่ฉันเป็นชายยากจนอย่างคนธรรมดา ปาฏิหาริย์ของเทพเทวา ไหนจะบัญชาให้มาร่วมมอนโอ้ยฟังแล้วอ่อนซ่อนศาสตร์อีแม่ เพลงเก่าๆนี่ฟังแล้วมันได้อรรถรสนะไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงลูกกรุงแหละครับ นะ ฉะนั้นที่มาที่ไปของเพลงลูกโดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งเนี่ย โอ้นักร้องแต่ละคนก็ผ่านความยากลำบากมา ต้องมีความอดทนมีความอุตสาหะ ในการที่จะก้าวไปสู่เป็น ดาว ของวงการเพลงลูกทุ่งครับสมัยนู้น ไล่มาเลยตั้งแต่สมยศทัศนพันธ์ ทูลทองใจ หรือจะเป็น สุรพลสมบัติเจริญ แมนเนรมิตชัยชนะบุญยโชติยงยุทธเชี่ยวชาญใจกับทางนั้นแหละครับ แต่ละคนนี่ไปถาม ว่าอดีตนั้นเป็นยังไงนะครับ โอ้แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยบอกว่าโอ้กว่าจะมีวันนี้ได้นะครับ เลือดตาแทบกระเด็นนะ บางคน นะอัดแล้วอัดอีกไม่ดัง แต่บางคนนะดวงดีอัดครั้งเดียวเพลงเดียว สองเพลงนี้ดังเปี้ยงป้างเลยครับ ชีวิตแต่ละคนเนี่ยก็มีที่มาที่ไปอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นพรพิลม หลวงพ่อพรพิลมนี่โอ้เพลงท่านกว่าที่จะดังได้นะครับ อัดก็ไม่รู้กี่เพลงอะ ไม่ดังจนบอกว่า เพลงสุดท้ายชุดสุดท้ายเนี่ย ก็ให้เพลงชุดตัดสินนะ ชุดบัวตูมบัวบานเนี่ย อาจารย์มงคลอมาตยกุลนะ บอกพรพิลมว่าโอ้ถ้าชุดนี้ชุดบัวตูมบัวบานที่แต่งโดยพรพิลมเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ดัง ก็ให้ไปร้องลิเกเหมือนเดิมเลยกลับบ้าน <laughs> ไปร้องลิเกอยู่โน่นจังหวัดอยุธยาโน่นพระนครศรีอยุธยา พรพิลมบอกว่าครับผม ถ้าไม่ดังชุดนี้นี่ผมก็คงจะไม่มีวาสนาไม่มีดวงแล้วนะครับที่จะเป็นนักร้องระดับตำนานระดับแม่เลยครับอาจารย์ ก็คงจะไปเล่นโขนเล่นลิเกเล่นงิ้วภาคหนัง ว่าอย่างนั้นครับ เอาไปเอามาก็บันทึก ผลงานเพลงเลย ชุดบัวตูมบัวบานครับ ปรากฏว่าโอ้เพลงนี้พอได้กระจายไปสู่สาธารณชนเปิดตามสถานีวิทยุต่างๆเนี่ย ทำให้ เพลงนี้โด่งดังในเวลาอันรวดเร็วครับ ชื่อเสียงเรียงนามของพรพิลมเนี่ยโอ้เกิดได้เลยครับ โอ้ดังจริงๆเลย ดังไม่ดังนี่ ชุดบัวตูมบัวบานเนี่ยเสียงของหลวงพ่อพรพิลมครับ ได้รับส่วนแบ่งเป็นเงินจำนวนทั้งเท่าไหร่ 70,000 หรือ 90,000 90,000 เนาะ 90,000 กว่าบาทครับ เงิน 90,000 กว่าบาทนี่มาเปรียบเทียบกับณสมัยปัจจุบันเนี่ยโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะ 90,000 กว่าบาทสมัยก่อน นะ ถ้าเทียบปัจจุบันนี่ก็คงจะโอ้จะเป็นร้อยล้านหรือเปล่า เนาะไม่ใช่ธรรมดาเลย โอ้ดังมากครับเพลงบัวตูมบัวบานเพลงอื่นๆก็ดังตามมา ไม่ว่าจะเป็นจำใจจาก หรือจะเป็นดาวลูกไก่ตอนที่หนึ่งตอนที่สองครับ นะก็ดังทั้งนั้นแหละครับ นะหลวงพ่อพรพิลมเนี่ย เพลงที่เกี่ยวกับ ธรรมะ เกี่ยวกับนิทานธรรมชาดก นะที่หลวงพ่อพรพิลมเนี่ยนำมาแต่งบูรณาการนำมาสังเคราะห์ นะประกอบกับเนื้อเพลง นิทานชาดกเนี่ย นะครับอย่างเช่นเรื่องนางปตจาราเนี่ย ใช่ไหมฮะ เป็นธรรมชาดกเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลครับเป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งเป็นลูกของเศรษฐี ไปหลงรักหลงชอบกับชายผู้เป็นทาสีผู้เป็นคนรับใช้ ต่อมานะ พ่อแม่ไม่ยอมรับก็ต้องหนีตามกันมานะครับก็มาอยู่กินฉันสามีด้วยกันครับมีลูก คนหนึ่งฮะแล้วก็มาคลอดอีกคนหนึ่งคนหนึ่งกำลังจะคลอดนะสองคน ใช่ไหมครับ สองคนสามคนสามคนกำลังตั้งท้องอยู่นะฮะ แต่เอาไปเอามาครับ ผัวก็ตาย ลูกทั้งสองคนก็ตายครับ แม่พ่อ ก็ตาย ถูกไฟไหม้ครับพ่อแม่เนี่ยบ้านเรือนโอ้ถูกไฟไหม้คอกตายทั้งพ่อทั้งแม่เลย ผัวเองก็โดนงูกัดตาย ลูกทั้งสองคนคนหนึ่งก็ถูกเหยี่ยว โฉบ อีกคนหนึ่งก็เดินลงน้ำครับ ตายครับ นางเนี่ยก็โอ้ยเป็นบ้าแล้วครับเสียสติ นะก็เรียกว่าแก้ผ้าแก้ผ่อนแล้วครับ เดินเปลือยกายไปทั่ว นะไปทั่วเลย แต่พอดีครับ พระพุทธองค์พุทธเจ้าเองก็ทรงทราบทรงรู้ในญาณของพระองค์ว่าโอ้ผู้หญิงคนนี้มีที่มาที่ไปอย่างนี้ แต่เธอนี่เป็นผู้ที่มีภูมิรู้ภูมิธรรมสั่งสมธรรมมานะ ถ้าว่าเธอได้ฟังธรรมจากเราเนี่ยเธอจะบรรลุ เธอบวชแล้วนะ เธอฟังธรรมจากเราเนี่ยเธอก็จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ครับ เธอได้สติ นะพระพุทธเจ้าท่านก็ไปเทศโปรดในขณะที่เธอเป็นบ้าเสียสติ เธอก็ได้สติครับ แล้วก็ จนมีความศรัทธาเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนาและก็ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดและก็บรรลุอรหันต์นะฮะ นั่นคือเรื่องราวของนางปตาจารา นะเรื่องนี้นี่หลวงพ่อพรพิรมก็นำมาแต่งเป็นบทเพลงครับผสมผสานกันเพื่อให้ พอเหมาะพอควรนะครับ นะในชื่อเพลงวังแม่ลูกอ่อนแล้วก็ ตอนที่หนึ่งแล้วก็ตอนที่สองครับ ช่วงนี้มาฟังวังแม่ลูกอ่อนพรพิรมครับ